ต่อไปจะเป็นกิจกรรมที่ 4 นะคะ ชื่อกิจกรรมว่าก้าวไปข้างหน้าค่ะ เราจะเริ่มกิจกรรมโดยการให้ผู้เรียนดูคลิปเป้าหมายชีวิตของแต่ละคนไม่เหมือนกันทำอย่างไรให้ไปถึงเป้าหมายนั้นค่ะ
2. โฟกัสที่ผลลัพธ์ เป้าหมายบางอย่างมันเหนื่อยกว่าจะไปถึง แต่ถ้าพิชิตมันได้มันก็คุ้มต่อการลงทุนลงแรง 3. ปฏิเสธสิ่งที่ทำให้เราไปถึงเป้าหมายได้ช้ายิ่งขึ้น และ
ต่อไปจะให้ผู้เรียนนะคะ เขียนเป้าหมายในชีวิตของแต่ละคน เขียนลงไปในโพสต์อิทให้ได้มากที่สุด โดยในระหว่างนี้นะคะ ก็จะมีการแบ่งกลุ่มให้ผู้เรียนโดยการสุ่มในโปรแกรมค่ะ
เพื่อนๆอีกสักพักใหญ่เลย
และหลังจากที่ผู้เรียนนะคะ เขียนเป้าหมายในชีวิตของแต่ละคนลงในโพสต์อิทเรียบร้อยแล้ว ให้ไปแปะลงในกระดาษของกลุ่มตัวเองค่ะ
ดูลองแล้วพี่ลองดู
จากนั้นให้ผู้เรียนยืนเรียงแถวหน้ากระดาน หันหน้าเข้าหากลุ่มตรงข้าม จะมีเส้นแบ่งกลางเป็นเส้นชัย จากนั้นให้หลับตาลงแล้วฟังผู้พูดค่ะ ถ้าประโยคไหนตรงกับชีวิตตัวเองให้ก้าวมาข้างหน้าหนึ่งก้าวเป็นก้าวสั้นๆนะคะ
ใครนะคะ ที่พ่อแม่ไม่ได้หย่าร้างกัน ครอบครัวอยู่ด้วยกัน พร้อมหน้า พร้อมตา ได้รับประทานอาหารร่วมโต๊ะเดียวกัน ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ ใครที่ไม่ได้กู้กยศ.เพื่อมาช่วยในเรื่องค่าเทอม ค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ให้ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ ใครที่ได้รับเงินต่อเดือนที่พ่อแม่ส่งให้รวมค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นค่าห้อง ค่ากิน ค่าของใช้ต่างๆ มากกว่า 5,000 บาท ให้ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ ใครที่ไม่ต้องทำงานส่งตัวเองเรียน ไม่ต้องทำงานพาร์ทไทม์ ไม่ต้องหางานเสริมอื่นๆ เพื่อมาช่วยในค่าใช้จ่ายในแต่ละเดือน ให้ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ ใครที่พ่อแม่สนับสนุนอุปกรณ์การเรียนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น iPad โทรศัพท์ หรือสิ่งอื่นๆที่ต้องการอยากได้นะคะ ให้ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ ใครที่ไม่ต้องทำงานบ้านด้วยตัวเอง มีแม่ มีย่า มียาย ทำให้ตลอด ให้ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ ใครที่ครอบครัวจัดงานวันเกิดให้ทุกปี หรือเกือบทุกปี มีเค้กให้ในวันเกิด มีการเฉลิมฉลอง ให้ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ ใครที่ครอบครัวมักจะมีของรางวัล ของขวัญให้เมื่อเราทำบางอย่างได้ดี เช่น สอบได้ที่หนึ่ง ได้เกรด4ทุกวิชา ให้ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ ใครที่ได้ไปเที่ยวกับครอบครัวในหลายๆเทศกาล หรือทุกๆครั้งที่ปิดเทอม ออกทริปต่างจังหวัดหรือในจังหวัด ได้ใช้เวลาร่วมกับครอบครัว ให้ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ ใครที่ปัจจุบันยังมีโอกาสได้เจอพ่อและแม่ได้อีก ให้ก้าวออกมาข้างหน้าหนึ่งก้าวค่ะ สุดท้ายนี้นะคะ ให้เพื่อนๆค่อยๆลืมตา ลองก้มมองจุดตัวเองยืนและมองไปที่เส้นชัยสีส้มข้างหน้าค่ะ เราทุกคนนะคะล้วนมีองค์ประกอบและปัจจัยในการดำรงชีวิตที่ไม่เท่ากัน ไม่ว่าด้วยพื้นฐานของครอบครัว พื้นฐานของฐานะทางการเงิน หรือทางการศึกษา แต่เราทุกคนมีสิทธิ์ที่จะเลือกเป้าหมายอย่างเท่าเทียม เลือกที่จะทำเป้าหมายนั้นให้สำเร็จอย่างเท่าเทียม ชีวิตบางคนนะคะ เริ่มจากศูนย์ บางคนเริ่มจาก 5 หรือบางคนเริ่มจากติดลบ ไม่ว่าชีวิตเราจะเริ่มจากตรงไหน สุดท้ายแล้ว การที่เราจะประสบความสำเร็จในเป้าหมายของเรา ก็ขึ้นอยู่กับตัวเรานะคะ ว่าเราจะสู้ต่อไปหรือหยุดอยู่แค่ตรงนี้ ทั้งที่เส้นชัยก็อยู่ตรงหน้าเราแล้ว จุดยืนของเราตรงนี้นะคะ ไม่ได้บ่งบอกหรือตัดสินว่าเราเก่งที่สุด หรือเรานั้นด้อยค่ากว่าคนอื่น เป็นเพียงแค่จุดยืนที่ทำให้เรานั้นต้องพยายามว่าจะพยายามแค่ไหนกว่าจะถึงเส้นชัย สุดท้ายนี้นะคะออมสินนะคะ ก็อยากจะให้เพื่อนๆใช้ระยะทางที่เหลือของเพื่อนๆทุกคนได้คิดไตร่ตรองและวางแผนยังไงดีเพื่อที่จะเข้าเส้นชัยอย่างภาคภูมิใจ ภาคภูมิใจด้วยตัวของเราเองที่เราได้ถึงเส้นชัยเส้นนี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ เดินเข้าเส้นชัย ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เดินสวนกันไปเลยค่ะ ทุกคนเลยนะคะ เดินสวนกันอีกฝั่งเลยค่ะ โอเค แล้วก็เพื่อนๆกลับมานั่ง ที่เดิมได้เลยนะคะ ตรงกลางได้เลยค่ะ
และเมื่อจบกิจกรรมนะคะ ผู้พูดก็จะพูดสรุปกิจกรรม และสรุปแนวคิดในหัวข้อ Contemplative Education การมีเป้าหมายในชีวิตค่ะ
เลยนะคะ ไม่อยากให้เพื่อนๆทุกคนรู้สึกไม่ดีกับ จุดยืนของตัวเองนะคะ อยากให้เพื่อนๆทุกคน ทำยังไงก็ได้หาวิธียังไงก็ได้ที่จะก้าวออกมาจากจุดยืนตรงนั้น เพราะเส้นชัยมันไม่ได้กำหนดไว้ให้แค่คนเดียวเข้า มันกำหนด เส้นยาว พร้อมที่จะให้ทุกคนก้าวเข้ามา ถึงเราจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเร็วกว่าเพื่อน แต่ก็ไม่ใช่ว่าเราจะไม่ประสบความสำเร็จและเชื่อว่าสักวันทุกคนต้องประสบความสำเร็จที่ตัวเองต้องการค่ะ
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับกิจกรรมก้าวไปข้างหน้าค่ะ